เตรียมฟินเตรียมจิกหมอนได้เลยรับประกัน1,000,000%พระเอกเย็นชาเย็นชาหน้านิ่งมาดขรึม เหตุการณ์ที่ฟินฟินจิ้นจิ้นขึ้นมา โอ้ทุกคนต้องไปดูอ่ะเขินนะพูดไปก็เขินโอ้โหเวอร์มากโอ้โหหล่อพระเอกคือหล่อแบบหล่อใส สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Up to me Up to me BB Channel ฝากกดไลค์ กดไลค์ กระทืบไลค์ กระทืบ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 กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย สำหรับวันนี้เนี่ยก็ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการในช่วงของโควิดกำลังระบาด และการกักตัวอยู่บ้านเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากเพราะว่าตอนนี้นะคะ การอยู่บ้านเท่ากับการช่วยชาติ ถ้าคุณรู้สึกเบื่อเนี่ยคุณต้องส่องกระจกแล้วก็บอกตัวเองว่า ฉันกำลังทำเพื่อชาติเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เชื่อว่าทุกคนต้องน่าเบื่อใช่ไหมคะ แน่นอนว่าฉันก็เบื่อ เบื่อ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Up to me BB Channel วันนี้นะคะ จะพาทุกคนเนี่ยมานำซีรีส์ จีน เออ ใช่ เป็นซีรีส์จีน ทุกคนบอกเลยว่าซีรีส์ที่จะมาแนะนำวันนี้นะคะ บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่ากรุบหยิบหมอนมาไว้ใกล้ๆตัว เตรียมฟินเตรียมจิกหมอนได้เลยรับประกัน1,000,000%ซีรีส์ในวันนี้ที่จะมาแนะนำกันนะคะ เป็นซีรีส์แนว romantic comedy ถ้าใครชอบซีรีส์แนวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าต้องดูให้จบคลิปนี้แล้วก็ตามไปดูซะ อยากให้ทุกคนไปดูจริงๆ เรื่องจากความฟินแล้วคุณก็จะได้ความฟินยิ่งกว่า เออ กรุบเดี๋ยวจะพยายามแบบเนี่ยเป็นอยู่ในเชิงแนะนำเนาะเพราะว่า spoil เยอะไปเดี๋ยวมันจะไม่สนุกเอาต้องบอกก่อนว่าซีรีส์ที่บีจะแนะนำในวันนี้เนี่ยเป็นซีรีส์แนวแบบพระเอกเย็นชาเย็นชาหน้านิ่งมาดขรึมใครชอบแนวนี้เนี่ย ไปดูเรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยสำหรับเรื่องแรกนะคะ A Love So Beautiful รักนี้มีไว้เพื่อเธอ บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์รักโรแมนติกที่ โอ้ถูกใจถูกใจมากนะคะ เคมีของพระเอกนางเอกนี่คือเข้ากันจริง ๆ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่าง ในเชิงของรูปร่างอะไรอย่างนี้เพราะว่าพระเอกเป็นคนตัวใหญ่แล้วก็ตัวสูงมาก แต่นางเอกเนี่ยเป็นคนตัวเล็กๆเตี้ยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ดูมีความแบบอบอุ่นไง เพราะว่าพระเอกเป็นคนแบบ ดูปกป้องนางเอกได้อะไรอย่างเงี้ยพูดแล้วก็เขินอ่ะ เป็นว่าจะพูดถึงเรื่องราวคร่าวๆนะคะ เรื่องเขาจะพาดเรื่องตอนที่สมัยที่เรียนอยู่มัธยมก่อนอะไรอย่างนี้ที่พระเอกกับนางเอกอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันแต่ไม่ใช่ห้องเดียวกันนะอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันแล้วนางเอกเนี่ยก็เหมือนกับชื่นชอบพระเอกด้วยความที่พระเอกเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะฮอตแหละหน้าตาดีนะคะ แต่พระเอกเนี่ยมีอุปนิสัยที่ประมาณแบบเย็นชาหน้านิ่งสุขุมนุ่มลึกนุ่มลึกหรือลุ่มลึกมัวไปหมดแล้วหลักๆเลยก็คือพระเอกเนี่ยเป็นคนเย็นชาหน้านิ่งอะไรอย่างนี้แสดงความรู้สึกออกมาไม่เก่งแต่นางเอกเนี่ยชอบพระเอกพยายามหาทุกวิถีทางที่จะได้ใกล้ชิดสนิทสนมรักใคร่กลมกลืนอะไรอย่างนี้แล้วพระเอกเนี่ยก็ไม่แสดงอารมณ์แบบอาการที่ไม่ได้แสดงอาการว่าจะชอบนางเอกหรืออะไรแต่มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้พระเอกต้องมารู้ตัวเองว่าเฮ้ยหรือเราชอบยายนี้นะอะไรประมาณนี้นะคะพอรู้ตัวเนี่ยมันก็จะเกิดความ เหตุการณ์ที่ฟินฟินจิ้นจิ้นขึ้นมาโอ้ทุกคนต้องไปดูอ่ะเขินนะพูดไปก็เขินไปเพราะว่าคิดเรื่องไปไงแล้วก็กลั่นออกมาเป็นคำพูดนะนึกออกปะหลังจากที่เขาเนี่ยจะเสนอเรื่องราวในตอนวัยเด็กวัยมัธยมเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จะมาพูดถึงเรื่องราวตอนที่เขาโตขึ้นพระเอกก็เป็นหมอนางเอกเนี่ยน่าจะเป็นพวกจิตรกรนักวาดภาพอะไรประมาณนี้แหละถ้าจำไม่ผิดนะคะก็จะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขาต้องแยกจากกันก็ไม่ได้แบบถึงกับดราม่าขนาดนั้นแต่ ก็ต้องไปดูจะไม่พูดเยอะดีกว่าเพราะว่าถ้าพูดไปเยอะกว่านี้ก็คือเล่าให้ฟังแล้วนะคะยังไงเนี่ยเรื่องนี้พูดได้คำเดียวว่ากรุบมาก ตามไปดูได้เลยซีรีส์เรื่องที่2นะคะก็คือซีรีส์เรื่องเว่ยเว่ย Beautiful Smile เว่ยเว่ยเธอยิ้มโลกละลายโอ้โห เวอร์มากสำหรับเรื่องนี้นะคะบอกได้เลยว่าพระเอกคือแบบ หล่อมากหล่อแบบโอ้โหหล่อคือเข้าไปดูซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าพระเอกหล่ออะพูดจริงๆพูดตรงๆไม่เชื่อทุกคนต้องตามไปดูจริงๆแต่เรื่องนี้เนี่ยมีความเสมอภาคกันระหว่างพระเอกนางเอกเพราะว่าพระเอกเนี่ยจะเป็นระดับแบบว่าเดือนระดับเดือนมหาลัยนะคะที่แบบเป็นที่หมายตาของสาวๆมีความเวอร์ตรงที่พระเอกเนี่ยจะไม่ค่อยปรากฏตัวในมหาลัยแล้วพอปรากฏตัวทีเนี่ยแม้แต่เดินข้างถนนเดิน สาวๆกรี๊ดกราดเหมือนยิ่งกับดาราก็คือพอเห็นพระเอกมาปุ๊บก็ต้องแบบ ซุบซิบซุบซิบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนดาราเลยจ้าบอกเลยว่าพระเอกเรื่องนี้เนี่ยเขาฮอตมากในมหาลัยอะนะคะเขาแบบว่า เป็นนักกีฬาเป็นนักเรียนดีเด่นเป็นเดือนโอ้โหครบคุณสมบัติคือครบส่วนนางเอกก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยนางเอกก็อยู่ระดับแบบว่าต้นๆอยู่เหมือนกันเป็นดาวของคณะวิศวะคอมพิวเตอร์นะคะพระเอกกับนางเอกเนี่ยเรียนคณะเดียวกันโดยที่พระเอกเนี่ยก็จะเป็นรุ่นพี่นะคะเรียนอยู่มหาลัยเดียวกันเหมือนกันรวมของเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวในเชิงแบบว่าในวัยมหาลัยวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรอย่างนี้มันก็จะมีความแบบเข้ากับเราหน่อยใช่ปะวะ พูดถึงบุคลิกของพระเอกกันก่อนพระเอกเนี่ยจะเป็นคนแบบนิ่งๆสุขุมนุ่มลึกมีความเป็นผู้นำนะคะด้วยความที่ในเรื่องนี้เนี่ยพระเอกก็กำลังจะเรียนจบไม่ใช่กำลังสิก็คือเรียนจบเพิ่งเรียนจบใหม่ๆป้ายแดงแล้วก็เหมือนกับนางก็ตั้งใจที่จะตั้งบริษัทที่เกี่ยวกับการพัฒนาเกมอะไรแบบนี้นี่นะคะพระเอกนางเอกเนี่ยเป็นพวกแบบติดเกมชอบการเล่นเกมมากซึ่งเกมที่พระเอกเล่นเนี่ยก็คือเป็นเกมที่พระเอกตั้งใจที่จะตั้งบริษัทเพื่อที่จะสร้างโปรเจกต์ในการพัฒนาเกมเกมนี้ขึ้นมานะคะจุดเริ่มต้นของความรักมันก็เริ่มตรงที่พระเอกเนี่ยชอบนางเอกก่อนนางเอกเนี่ยไปเล่นเกมอยู่ร้านเกมร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านของญาติของพระเอกแล้วพระเอกเนี่ยก็เหมือนกับเข้าไปในร้านเกมร้านนั้นพอดีก็เห็นนางเอกเนี่ยเล่นเกมนี้เฮ้ยเกมนี้ฉันก็เล่นเล่นหันดินด้วยนะโอ้ my god ฉันก็เล่นนะพระเอกก็คิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยนางเอกเล่นเกมนี้ด้วยเหรอแล้วก็มายืนดูอะไรอย่างนี้เนาะเกมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกมประมาณแบบเป็นเกมต่อสู้กันนะคะแต่ว่ามันก็จะสามารถสร้างกลุ่มสร้างชุมชนนะคะมีการแต่งงานมีงานแต่งงานก็เลยทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการแต่งงานในเกมระหว่างพระเอกกับนางเอกจุดเริ่มต้นตรงที่พระเอกก็ไปขอนางเอกแต่งงานในเกมโดยที่พระเอกก็รู้ว่านางเอกคือใครในชีวิตจริงแต่นางเอกไม่รู้ว่าพระเอกเนี่ยคือใครก็คือคนที่มาขอแต่งงานในเกมเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นพระเอกโดยที่นางเอกก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งในมหาลัยที่แอบชอบพระเอกอยู่เหมือนกันก็คือชอบเป็น FC กรี๊ดกราดเหมือนสาวๆทั่วไปอะไรอย่างนี้โดยฉากจิ้นฉากหวานไม่ต้องพูดถึง มีให้ชมอยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆไม่มีความแบบปวดหัวในเรื่องของความรักซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนชอบนางเอกก่อนไงและนางเอกก็ชอบพระเอกอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้อะไรๆแบบเข้ากันง่ายขึ้น แต่เรื่องนี้มีความเชื่องช้าไม่ชอบอยู่อย่างเดียวนะคะ คือนี้ก็คือเขาจะเสนอในฉากของความเป็นเกมเยอะเกินไป เยอะจนทำให้รู้สึกว่ามันเอื่อยหรือเราเนี่ยเข้าไม่ถึงเกมเกมนั้น หรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่เรารู้สึกว่า มันกว่านางเอกจะรู้ว่าคนที่มาขอแต่งงานในเกม แล้วที่คุยด้วยอยู่ทุกวันในเกมเนี่ยเป็นพระเอกก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะคะ เพราะว่า เขานำเสนอในเรื่องของความรักในเกมอะไรอย่างเงี้ยให้เราฟินไปก่อนก็เลยขัดใจไปนิดนึง นางเอกสวยพระเอกหล่อเออ เรื่องนี้ตามไปดูได้เลยจ้ะสำหรับซีรีส์เรื่องต่อไปนะคะ Put Your Head on My Shoulder อุ่นไอในใจเธอสำหรับเรื่องนี้เนี่ยพูดถึงนางเอกแค่ว่านางเอกน่ารักมากแค่นั้นแต่พระเอกทุกคน พระเอกคือหล่อแบบหล่อใสไม่ใช่หล่อสิเขาแบบน่ารักละมุนบอกเลยว่าหลังจากซีรีส์เรื่องนี้ออกไปนะคะเขามีแฟนมีตที่ไทยด้วยนะ เพราะว่าโอ้โหดังกระฉูดมากเป็นซีรีส์ที่มาแรงมากๆในช่วงนั้นนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่โอละมุนอุ่นไอในใจฉัน เป็นเรื่องที่ไม่หนักหัวเลยในเรื่องนี้นะคะพระเอกบอกได้เลยว่า genius มากนะคะ เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ เรียนทางด้านฟิสิกส์นางจะเรียนรู้และเข้าใจทฤษฎีเกือบทุกอย่าง everything Tinkerbell ในโลกใบนี้เลยก็ว่าได้หรือเปล่านะคะ เก่งหล่อทุกอย่างครบ perfect อีกแล้วเรื่องนี้สำหรับบุคลิกของพระเอกนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยซีรีส์ที่แนะนำในวันนี้ก็คือพระเอกนิ่งๆนะคะ เงียบๆไม่ค่อยพูด แล้วก็จะมาอ่อนไหวใส่แบบนางเอกแค่คนเดียวอุ้ยพูดแล้วเขินไอ้ตาบ้าเอ้ยเรื่องราวความรักเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะชุลมุนวุ่นวายหน่อยในช่วงแรกๆ เหมือนกับมันมีเหตุการณ์เกี่ยวกับว่าพระเอกนางเอกเจอกันโดยบังเอิญประสบอุบัติเหตุประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจักรยานชนกันอะไรอย่างนี้ทำให้สลับกระเป๋าแล้วทำให้ มีการแบบไปสอบไม่ทันโอ้ไม่พูดดีกว่าในส่วนนี้เดี๋ยวมันจะแบบว่าเล่าเรื่องเกินไปเนาะสำหรับเหตุการณ์นะคะ ที่ทำให้พระเอกนางเอกได้มาแบบสนิทสนมกลมกลืนกันจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ที่นางเอกจำเป็นต้องเข้าไปอยู่ในบ้านของพระเอก เป็นบ้านหรือคอนโดหรืออะไรที่คนจีนเขาอยู่กันนะคะเป็นบ้านเช่าหรือเปล่าที่มีแค่พระเอกกับนางเอกอยู่กันแค่2คนอะไรอย่างนี้ โดยที่พระเอกแม่พระเอกกับแม่นางเอกเนี่ยเหมือนเขาสนิทกันแล้วกับพระนางเอกก็เข้าไปอยู่ในบ้านพระเอก แล้วเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอุ้ย แล้วมันก็เกิดความผูกพันกลมเกลียวรักใคร่ใดๆ ทุกคนต้องไปดูนะคะ เรื่องนี้เราพูดได้เลยว่า โอ๊ยไอ้เต้าบ้าเอ้ยพระเอกละมุนมากเขินแบบโอ๊ยเขินอยากเป็นนางเอกนางเอกเรื่องนี้ก็คือแบบน่ารักนะคะ จริงๆนางเอกและพระเอกที่บีแนะนำมาก่อนหน้านี้ก็คือหล่อแล้วก็น่ารักกันทุก ๆ เรื่องนะคะ จริง ๆ ดาราเขาก็ต้องสวยหล่อกันหมดนะเนาะแต่พระเอกคนนี้คือหลินอี้หลินอี้ลูก โอ้โห น่ารักมากละมุนมากเป็นแบบ เอ้ย ตามไปดูนะคะเรื่องต่อไปนะคะสำหรับเรื่องสุดท้ายในวันนี้คือ Go Go Squid นายเย็นชากับใหญ่ปลาหมึก ถึงบีจะแนะนำเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้าย แต่เป็นเรื่องที่บีชอบมากให้10เต็ม10ให้10เต็ม10เลยจริง ๆนะคะ จริง ๆ ก็ชอบทุกเรื่องที่พูดมา แต่เรื่องนี้ทุกคนคะบอกก่อนว่าพระเอกคนนี้ทุกคนดูหน้าไว้ก็คือตอนบีดูรูปตรงปกหรือว่าดูตอนเขาแนะนำเนี่ย พระเอกยังไม่ได้เข้าตาเท่าไหร่ แต่พอเข้าไปดูจริง ๆ บทบาทบุคลิก character ที่เขาได้รับสนับสนุนแบบ ทำให้เขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์อะดูมีเสน่ห์มากหลังจากซีรีส์เรื่องนี้จบนะคะ เขาได้รับรางวัลแบบเยอะแยะ และเป็นซีรีส์ที่พูดถึงกันมากในจีนนะคะ อันนี้ไม่ได้อวย คือพูดจริงๆสำหรับเรื่องนี้นะคะ เรื่องราวโดยรวมเนี่ยก็เหมือนกับพระเอกเนี่ยเป็นผู้ชายที่ เย็นชาเหมือนกันตามเรื่องเลยก็คือพระเอกเย็นชา มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยความที่พระเอกเนี่ยโตกว่านางเอกนะคะ นางเอกเนี่ยยังเป็นนักศึกษา เป็นนักศึกษาปริญญาโท โดยพระเอกนะคะเขาเป็นเจ้าของบริษัทที่ว่าอะไรอ่ะ เหมือนพาไปแข่งขันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับซอฟต์แวร์รหัส พวกเป็นโค้ดแฮ็กข้อมูลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ อันนี้เราบีก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่แน่เลยก็คือมันเป็นโปรแกรมที่เขาแข่งขันกันระดับแบบระดับโลกระดับชาติหลาย ๆ ประเทศก็มาแข่งกันอะไรอย่างนี้นะคะ โดยนางเอกเนี่ยชื่นชอบพระเอกมาอยู่แล้วเพราะว่าพระเอกก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง ก่อนหน้านี้เนี่ยพระเอกเคยแข่งขันเกี่ยวกับการแฮกโปรแกรมประมาณนี้แหละ เคยแข่งขันมาก่อน แล้วก็ได้แชมป์นะคะ ก็เป็นที่รู้จักโด่งดังมาก แต่มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องแตกแยกกันกับสมาชิกนะคะทำให้พระเอกเนี่ยต้องแยกออกมา สร้างเป็นบริษัทของตัวเอง แล้วก็ก่อตั้งขึ้นไปใหม่ เหมือนพระเอกก็แยกตัวออกมาแค่คนเดียว เพื่อที่จะสร้างบริษัทโดยที่เพื่อนก็สร้างบริษัทของตัวเองขึ้นมา แล้วก็เอาสมาชิกของแต่ละกลุ่มเนี่ยมาแข่งกันอีกทีนะคะ เพราะว่าเขาก็เกิดเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแตกแยกกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะ รุนแรงอยู่เหมือนกัน เรื่องนี้เนี่ยเขาก็จะสื่อทางด้านมิตรภาพสำหรับเพื่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะคะ แต่ทางด้านความรักความจิ้นความฟินเนี่ยก็มีเยอะมากๆเหมือนกัน ด้วยความที่นางเอกเนี่ยชื่นชอบพระเอกใช่ไหมแล้วมันมีเหตุการณ์วันหนึ่งอยู่ดีๆพระเอกก็โอ๊ยไปเล่นเกมที่ร้านเกมดีกว่า ไปเล่นเกมที่ร้านเกมทั้งๆที่ตัวเองก็มีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ไม่เล่นเกมในบริษัท แต่อยู่ดีๆก็มันเหมือนเลยไปเล่นเกมที่ร้านเกม ซึ่งเป็นร้านเกมของนางเอก แล้วนางเอกก็เห็นพระเอกด้วยความที่ชื่นชอบพระเอกอยู่แล้วเพราะว่าไอดอลของฉันเลย แล้วอยู่ดีๆเขาก็มาเล่นเกมในร้านคอมของฉันอุ้ยตายแล้วฉันทำตัวไม่ถูกเลย อะไรอย่างนี้นะนางก็พยายามเข้าหาหลาย ๆ วิธีนะคะ แล้วมันก็มีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์ที่แอบงงๆนะคะ พระเอกนางเอกเนี่ยตั้งแต่ขั้นตอนของการรู้จักกันแรกๆ รวมไปถึงขั้นตอนของการสนิทสนมกันจะมาแบบงงๆ จะมาเป็นแบบ นิยายหน่อยที่แบบเราไม่สามารถที่จะจินตนาการเป็นชีวิตของเราได้ มันเกิดขึ้นได้ยากมากในชีวิตประจำวัน แต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะคะ ถึงมันจะฟิน ถึงมันจะจิกหมอนแค่ไหน แต่มันก็เอ๊ะ มันก็บังเอิญเกินไปนะบางทีอะไรอย่างนี้นะคะ ดีๆนางเอกก็ได้เข้าหาพระเอกอย่างง่ายดายทั้งๆที่พระเอกเป็นผู้ชายที่เข้าหาได้ยากมากนะคะ แล้วมันก็มีเหตุการณ์เกี่ยวกับทางด้านครอบครัว อาจจะครอบครัวเขาสนิทกันสนิทสนมกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะต้องไปดูนะคะ เรื่องราวเหล่านี้มันเลยทำให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยได้รู้จักแล้วก็สนิทสนมกันง่าย แล้วก็สนิทสนมกันได้มากขึ้นนะคะ พระเอกเนี่ยบุคลิกรวมๆแล้วเนี่ยมีเสน่ห์มากด้วยความที่เขาเนี่ยต้องรับบทบาทเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมตีหน้านิ่งนิ่งแบบ นิ่งแบบ นิ่งเกินไปไหมอะไรอย่างงี้ <laughs> นิ่งแบบ เอ้ยแล้วด้วยความที่บุคลิกที่วางมาดหน้านิ่งมาตลอดแล้วมาแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับนางเอกคนเดียวมันให้ feel แบบว่าเฮ้ยไอ้เต้าบ้าเขินอะไรอย่างเงี้ยเขินมากดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วเขินไปเป็นซีรีส์เรื่องเดียวนะคะ ที่บีเนี่ยสามารถดูซ้ำได้อีกรอบหนึ่งปกติแล้วบีเป็นคนที่จะไม่ดูซีรีส์ซ้ำเพราะว่าดูเหมือนกับพอเราดูอีกรอบแล้วเราไปดูอีกรอบสองเนี่ยมันเหมือนเรารู้เรื่องหมดแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเราโดน spoil ไปหมดแล้ว เราก็จะไม่ไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เป็นเรื่องแรกจริง ๆ ที่สามารถกลับไปดูอีกรอบได้ โอ้โห คือแบบโอ้ถูกใจแบบถูกใจเจ้ เจชอบมากจริงๆบีชอบมาก โดยเรื่องนี้นะคะมันมักจะไปดราม่าเกี่ยวกับเรื่องมิตรภาพ เกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับเรื่องการแตกหักที่ทำไมถึงพระเอกถึงต้องแยกกับเพื่อนในกลุ่มออกมาอะไรกับจะค่อยๆคลายปมออกมาให้เราเฉลยออกมาให้เรารู้ทีละนิดทีละนิดให้เราลุ้นไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นเรื่องที่โอ้ก็สนุกสนุกพอสมควรเลยแหละ แล้วมันก็จะมีเรื่องราวของความรักที่เข้ามาให้เราคิด มันก็ไม่ได้แบบ happy ขนาดนั้นนะคะ มันก็มีเรื่องชุลมุนวุ่นวายกว่าพระเอกกับนางเอกจะได้แบบโอ๊ะโบ๊ะเชะรักกันจริง ๆ มันก็ลุ้นกันไปลุ้นไปทีละขั้นทีละขั้นเหมือนกัน แล้วมันก็จะมีฉากหวานมาให้ดูแบบเรื่อยๆเลยเขินมากซีรีส์เรื่องนี้แนะนำนะคะสำหรับเรื่องนี้ตามไปดูได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวซีรีส์จีนในวันนี้ก็ไปทั้งหมด 4 เรื่อง ให้ทุกคนไปดูโดยเฉพาะช่วงที่อยู่บ้าน กักตัวอยู่บ้านเพื่อชาติแบบนี้น่าเบื่อแบบนี้ไปดูซีรีส์พวกนี้ซะนะคะ ไปเก็บให้เต็มเพราะว่าคุณจะได้รับความสุขแบบโอ้โลกนี้เป็นสีชมพูเหมือนที่ฉากเราเอามาวันนี้นะคะโลกนี้เป็นสีชมพู oh my god ชอบมากเลย และก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ Up to me BB เนี่ยได้ออกมาแนะนำซีรีส์เป็นครั้งแรกก็อาจจะพูดงงๆหน่อย ทุกคนอาจจะงงๆ เอ๊ะอีนี่มันพูดอะไรนะ อะไรอย่างนี้ก็ต้องขอโทษไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยแนะนำออกมาดีหรือเปล่า แต่ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ และถ้าหากคุณเนี่ยชอบการแนะนำซีรีส์แบบนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าบีจะมาแนะนำอีกถ้ามีโอกาส มันก็ทำยากอยู่เหมือนกันนะคลิปเนี้ย สุดท้ายนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป จะได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย แต่ฉากฟินฉากหวานพระเอกสวยนางเอกพระเอกสวย <laughs> พระเอกสวยไปแล้วล่าสุด <laughs> เอาไว้นะพระเอกเอาเดี๋ยวพระเอกเป็นยังไงวะพระเอกรื้อฟื้นก่อน คาดไม่คิดอะไรก็ทุยเขาก็ไม่คาดไม่คิดไม่เอา <laughs> พูดคำเดิม
ไม่คาดคิดอ่ะ
เออเขาก็ไม่คาดคิดอ่ะ